ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าเช้า เห็นดอกแคหล่นวันนี้มา ถ่ายดอกแคก่อน ดอกแคสวยมากเลยพี่น้อง คนแก่ชอบเอาไปลวกกินน้ำพริก เพราะมันจะออกขมหน่อยๆเนาะ เบิ่งนะนะที่เก็บจักหน่อย เดี๋ยวสิเก็บจักหน่อยก่อนนะพี่น้องจ๋าคุณนะ โอ้ยมัน ตกหล่นใหม่ๆเลยสดๆเลย กินเป็นบ่พ่อใหญ่เสิร์ชเจ้า ตำกับปลาทูเค็มคือสิแซ่บเนาะ โอ้ เก็บไปเพื่อผู้ใดอยาก โอ้หอมอยู่เด้เด้ กลิ่นหอมพี่น้องจ๋าโอ้ มาเด้อเพิ่นเด้อผู้ใดอยาก ดอกหล่นใหม่ๆเลย เบื้องต้นมันมันออกดอกตรงไหนวะบ่เห็นมีที่ท่าว่าที่ออก คือเป็นดอกมาแต่จังใด อ่า ดอกหล่นใหม่ๆสวยๆเลย ดอกหล่นใหม่ๆสวยๆหอมด้วย โอ้หอมหอมหอมเหมือนมะลิ อืม ปุ่นกินไม่หมดหรอก เก็บเอาหน่อยนึงพอแล้ว หอมมากมาก ใครชอบกินเนี่ยเขากินกับอะไรดี พี่น้องจ๋าโอ้โหสวยงามอร่ามแท้เลยตะลึง ไปเก็บทางพุ่นเห็นแล้วก็สะออนเด้ กินพอเบิดดอก ผู้ใดเขามากิน เด็กน้อยบ่ค่อยอยากกินหรอกมันว่ามันสิออกขมนิดๆ มันหอมด้วยนะเนี่ยไม่ใช่ไม่มีกลิ่นหอมด้วยมีกลิ่นหอมพร้อมแต่ไหม เนาะเบิ่งบนต้นมัน คือบ่เป็นแต่มีดอกมันคือมีดอกวะนี่
เอาเนี่ยในจุ่มๆเนี่ย
ดอกมันหล่นมาจากไหนวะอ๋อนะ หนูว่าสังเกตหนูก็ว่าคือมีแต่ใบบัดใดมัน อ๋อมีหน่วยอยู่ตินะปู เออเอาในมันไว้โปงอีกเด้อปูโอ้เพาะ เพาะเอาในเอาอัน ไว้ตอกิ่ง
เอาไปขั้นสม
เอา อันไหน
เอาไปดองนะ
เอาขั้นต้มได้ด้วยติ
ดองคือผักเขาเนี่ย
คือผักเสียน คือผัก
เออ แก่ผู้ยังเหรอ
เต้เขาไปดองน่ะ อ้าเต้ ว่าแม่นเพิ่นลวกกินได้อย่างเดียวอ่ะ หมอมันออกขมได้ล่ะป้า เออ เออ มา โอ้งาม งามแท้เลยตะลึง มันมีคนเก็บเดินไปเดินมาผู้เฒ่าบ่อยากละแต่ ต้นเห็นมันสะออนดอกมันซื่อๆเด้ดอกงาม มันน่าจะมีหอยน้ำต้นมันขาวจันพานคือซากุระเนาะ แบบว่าบ่ต้องลนนะ นี่แหละเขาเอิ้นแค่ปลาแค่หน้านี่แหละอันเดียวกันนะวะ โอ้งาม เก็บเพราะว่ามันงามเด้นี่ กินนี่บ่ปานใดเด้บ่รู้จัก เห็นแล้วก็หอมด้วยนะ บ่เห็นมือคนบ่เห็นคนเก็บแม่ผู้เฒ่าเดิน มาบ่เก็บก็แสดงว่าบ่มีคนเก็บพนักนี้ก็บ่เก็บ สะออนอยู่เด้นี่ โอ้ เสียอีหลีคนนี่ โอ้หอม หอมมากเลย เดี๋ยวสิให้เบิ่งไอ้ดอกตูมเป็นหยังคนว่าตอนเช้ามา นั่นเด้อ สิให้เบิ่งดอกตูม เพราะว่าเป็นหยังคือมีอันแต่ดอกล้นบ่มีดอกบนต้น สิมองเห็นบ่เนาะ เนี่ยดอกมันสิเป็นแบบ โอ้ยไหนอ่ะเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย จับกล่องมีแต่ตะเลิดตะเลย นี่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  มันติดดอกตูมจังสีเนี่ยมันติดตูมจังสีตอนเช้ามามันก็ติบานออกเลยตูมอยู่ตรงนี้แหละเป็นกลุ่มๆอยู่นั่นนะแต่ เพราะว่าดอกโพนี่พอมันบานออกปุ๊บมันติหล่นเลย มื่อนี้มาสวนเดี๋ยวสิพาไปเก็บผักไอ้ ดอกขจรเด้อค่ะเด้อปลูกขจรไว้แถวหนึ่งกำลังออกดอกงาม มาแล้ว สวัสดีนะคะไปเก็บดอกแคมาแล้ว ตะเวนขึ้นแล้ว ตอนเช้าพี่น้องเอ้ยหน้าแล้งปลูกอะไรก็ปลูกยากบ่ได้กินปันใด ก็พอได้กินอยู่ดอกวะนี่พริกหยวกกำลังจะเบิดรุ่นเบิดอายุ ผัดพริกหยวกผัดใส่กะเพราผัดไทยหมู นี่มะเขือสองมะเขืออันนี้มะเขือพ่วงต้น นั่นมะเขืออันน้อยนั่น ได้กิน อยู่ น้ำหยดก็เป็นหยังน้ำบ่ ดีเป็นไรหรอกแม่แรงมันบ่ดี หยดไม่ทั่วถึง เดี๋ยวสิพามาเก็บดอกขจรเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ มาปลูกไว้แถวเดียวนี่แหละกำลังออกดอกอยู่ ได้กินหลายรอบแล้วล่ะแต่บ่ได้มาทายจักเทีย เดี๋ยวติพาเบิ่งก่อน เออ มันนะ เพิ่งเก็บมันจะดอกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เดี๋ยว บานละเมื่อวานว่าจะเก็บละ ว่าอยากเก็บตอนแรกนะอยากเก็บตอนเช้าเลยสิ เก็บตอนเช้ามันสิ จับอันนี้ไว้นั่นเด้อพี่ เนี่ย ย่างเบิ่งก่อนก็ได้ดอกเดี๋ยวสน เนี่ยมันเป็นพันธุ์ดอกใหญ่บ่ยังสงสัยอยู่แต่คิดว่าน่าจะเป็นพันธุ์ดอกใหญ่แต่เราไม่เคยใส่ปุ๋ยอะไรเลยเนี่ย มันสิถ้าเราปล่อยมันใหญ่มันสิออกเป็นพวงกว่านี้อยู่เด้มันสิออกเป็นพุ่มใหญ่กว่านี้อยู่ แต่ส่วนมากบ่ค่อยปล่อยให้ใหญ่หรอกเก็บก่อนเลยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราย่างเบิ่งก่อน เราย่างเบิ่งก่อนยังค่อยทาย ยังค่อยยังค่อยสิเก็บมันดอกเนี่ย มันออกดอก เก็บได้ทีละหลายหลายเด้ล่ะพี่น้อง ทาง ทางนั้นมันถือแดดมันออกดอกดีมาก นี่ งาม ออกทางฝุ่นออกหลายอยู่ พี่บิน เนี่ยต้องใช้ต้องทำไอ้ต้องใช้ต้องเฮ็ดเขี้ยให้มันขึ้นอย่างเงี้ยเฮ็ดคือโต๊ะนะ เพราะว่าเมื่อคืนสังเกตเบิ่งลมมาแห้งแห้งแล้วมันสิคือจังมันสิหักพูดน่ะ ดอกมันไม่ดอกไม่ฝ่อนะดอกมันมันเขียวจังสีเด้ยังเขียวแล้วก็ กรอบเนื้อแน่นแซ่บดีเด้ ล้างใส่ตู้เย็นมาเฮ็ดกินโอ้ แซ่บได้กินหลายเคียแล้ว นะเด้อพี่น้อง โควิดโควิด ก็บ่ได้ออกไปไหนแล้วบ่ได้ขายบ่ได้ มีรายได้อิหยังเก็บแต่ผักแห้งๆนี่แหละกินอยู่นี่แหละพอได้กินเด้อพี่น้องจ้าเอ้า พูดนะอันนี้มันสิบานก่อน แต่มันไม่ฝ่อนะสังเกตเบิ่ง มันบ่ฝ่อนะมันมันมันแน่นเนื้อมันแน่นมันแซ่บดีนะ มันกำลังเพิ่งจะออกเนี่ยเพิ่งปลูกปีนี้ปีแรก เนาะสงสัยต้องทำโต๊ะห้าน เฮ็ดจังไดล่ะเว้าผสมประเสกันนะทั้งไทยอีสานบ้านเฮา เฮ็ดโต๊ะให้มันขึ้นนะพี่ นี่หม้องนี้หลายอยู่บ่ได้ บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยหยังเลยยาเยอะหยังก็บ่ฉีดปล่อยธรรมชาติยังว่าเขาเฮ็ดจังได๋วะ ตอนแรกคิดว่าโอ๊ยแม่นขจรดอกน้อยบ่ซั่นเดะมันคือบ่ออกดอกน้อยๆแท้บัดพอเรา เก็บไปกินดูๆๆแล้วมันออกมาดอกใหญ่เติบอยู่ แต่อันนี้สิบ่ค่อยอยากปล่อยให้มันบานดอกมันแสบอยู่ ถ้าได้ฉีดฮอร์โมนหยังดอกเฮาเฮ็ดบ่เป็นเนาะบ่รู้จักนะ ถ้ารู้จักพวกฮอร์โมนดอกฮอร์โมนหยังเฮามาฉีดมันคือสิออกดีอยู่เฮาบ่รู้จัก ปลูกธรรมชาติไว้เบิ่งกะเพรานี่ ฝนไม่ตกคันฝนตกมา ในมันก็สิขึ้นอีกตัวเนาะนี่ฝนบ่ตก นี่นี่ นี่งามอยู่ดิ โอ้ก็ทาย บางคนเขาสิปล่อยมันออกบานๆกว่านี้เด้มันค่อยได้ใหญ่ แต่ส่วนมากสิเก็บกินประมาณนี้เนี่ยแต่มันบานออกกว่านี้มันสิใหญ่กว่านี้อยู่ อืม อืม อันนี้มันบ่ทันได้บานปานใดเนื้อแน่นๆออกมาอยู่ นี่ เออมันออกดอกดีอยู่ทางนี้ มันถือแดดเนี่ยเวลาลมมาแรงๆเหมือนมันจะ ล้มเหมือนมันจะขาดเนี่ยขาดหลายรอบแล้วต้องมาต่ออยู่ ต้องทำแบบห่านดีกว่า เฮ็ดแบบห่านแบบโต๊ะอ่ะมันขึ้นนะ ห่านเป็นสี่เหลี่ยมคือโต๊ะเฮานะ ถ้าเฮาปล่อยมันใหญ่มันสิใหญ่กว่านี้อยู่มันสิหลายอยู่แต่ว่าส่วนมากพี่ใหญ่เสือสิเก็บก่อนเด้นี่ เก็บเบิดเลยนี่ ถ้าดอกซ้ำนี่พอดีนี่บ่บ่บานบ่ตูม เดี๋ยวมันสิได้หลายนำถ้าเฮาประมาณนี้แต่ถ้าประมาณนี้อร่อยอยู่แต่ว่ามันสิได้น้อย เบิ่งทางนี้ ยอดบักทั่วไว้ เมื่อวานมาเสียหญ้าโอ้หญ้ามันหลายคักพี่น้องเอ้ยเอาบ่ไหวบ่ไหวบ่พุ่นนะ อันบักทั่วกับบักแตงกวาหยอดน้ำกันเลยหยอดหนาๆไปเลยมัน บ่เอาออกหรอก อันใดยั่งก็ยั่งอันใดใหญ่ก็ใหญ่อันใดน้อยก็สร้างมันบ่เอาออกหรอก มันปลูกยากหนาร้อน บางเที่ยมันออกมาแล้วแมงกินเบิดก็มี จักต้นใดสิยั่งบ่ยั่งก็เลยบ่เอาออก เนี่ยเคี่ยมันออกจังซี่เคี่ยมันเฮาบ่ได้เอาขึ้น เฮาบ่มีเวลามันย่างเอาขึ้น ถึงว่าแต่มีเวลาสิเฮ็ดห่านให้มันนะ เฮ็ดห่านเป็นเหมือนโต๊ะสี่เหลี่ยมมันขึ้นนะ เนี่ยบ่มีปุ๋ยใหญ่ใส่เลยเนี่ยพี่อยากได้ขี้งัวขี้ หยังมาใส่เสริมซอยมันจักหน่อย บ่ค่อยได้ใส่ ปุ๋ยใส่ยาหยังเลย เดี๋ยวค่อยสิเก็บ สิตัด ได้หน่อยหลายส่ำใดเดี๋ยวยังค่อยมาเบิ่งเนาะเพราะว่ามันสิถ่ายผู้เดียวนำตัดนำบ่ได้นะวันนี้พ่อใหญ่เสิร์ชเราก็มีเวียก พ่อใหญ่เสิร์ชเรามีเวียก อืม ระวังเชือก <laughs> ตัดถือเชือก นี่ พอได้กินอยู่เด้เนาะหน่วยตุ่มๆจังสิแซ่บอยู่ แต่เฮาก็อยากให้มันใหญ่ เออตัดโหลด เอากินเองอยู่ดอก งามอยู่เด้เนาะ พุ่นน่ะเบิ่งอันปลาผักหวานข่อยอยู่ที่อยู่ทางพุ่นเด้อ เบิ่งเด้อ พุ่นไก่ก็มาเขี่ยกินมันตายหลายหลายผักหวานนี่ยอมรับว่าปลูกยากอีหลีเนี่ยเบิ่งข่อยเอาต้นแค่เป็นพี่เลี้ยง ยังจากต้นบ่บุเดี๋ยวสิหาเมล็ดมาใหม่ดอก ตาลุโตนเจ้าของตาลุโตนผัก ผักหวานน่ะนะข่อยปลูกต้นแค่ไว้นำ บ่ยังยังจากต้นบุนี่ท่านได้ย่างเบิ่ง นี่ก็ อันนี้ก็ขุดร่องไว้ โอ้ย ขุดร่องไว้จะปลูกผักอีหยังมันแล้งน้ำบ่ค่อยมีดอกน้ำบ่หลาย อันผัวเฮ็ดน้ำให้ก็จักเฮ็ดจั่งใดบุได้แต่อันตักหดเบิดนี่นี่บ่ได้มีน้ำเด้นี่ ได้ตักหดนี่ละเบิ่งไอ้ไก่ก็มาเขี่ยต้นหอมข่อยเบิดแต่ข่อยสิปลูกใหม่อยู่ นั่นมันแก้วแล้ว ปีนี้ที่ปลูกมันแก้วหม้องนี้บ่ได้แล้วมันปลูกซ้ำหม้องเก่าบ่ได้แต่ย้ายหม้องไปปลูกทางอื่น นะมันแก้วเอารุ่นนี้ออกแล้วต้องต้องหาอย่างอื่นมาปลูก มันแก้วไปปลูกทางไร่ทางนา เนี่ยผักบุ้งข่อยก็บ่งามแต่ข่อยเด็ดกินอยู่เด้ มันบ่งามปานใด มันบ่คือหน้าฝนเนาะ ถ้าให้เฮาให้น้ำหลายๆมันสิยืดขึ้นอยู่ อันนี้น้ำลดเอาเนาะน้อยๆน้อยๆก็เลย เก็บยอดมันไปกินเก็บยอดเอาพุ่นนะ ไก่ก็มาเคี่ยน้ำพุ่นน่ะผักกวางตุ้งข่อยได้กินอยู่เที่ยสองเที่ยไก่เคี่ยกินเบิดไก่พ่อใหญ่เสิร์ชแล้วปล่อยไก่เขามากินคัก มันร้อนปลูกหยังก็ยากโอ้ยอากาศเป็นจังใดเนาะพี่น้องเอ้ยทางใดฝนตก ทางนี้ว่ามันสิตกเมื่อคืนนี่มาน้อยเดียว น้อยเดียวหายไปเลยมันมีแต่ลมกับไฟดับ เนี่ยตาผักหวานข่อยมันยั่งจากต้นบ่ ยั่งบ่พี่น้องเอ้ยโอ้ย ต้นน้อยๆนู่นยั่งบ่บุ ว่ามันตายเบิดแล้วมัน ปลูกยากอีหลีเลยผักหวานบุญนะ อย่างนี้เป็นลิตรเป็นลิตรอยู่เนี่ย อย่างเนาะก็คือบ่เห็นหรอกพี่น้องจ๋าพุ่นพุ่นเอาเอา โอ้ เบิ่งที่ท้ายเบิ่งแป๊บหนึ่ง มือหลังยังค่อยติมาเฮ็ดให้เบิ่ง ท้ายไหม อันนี้ปลูกว่างใดๆนี่ได้จักเดือนบุเนี่ยลำต้นก็ใหญ่งามดีอยู่ อืม นี่ ต้นบักท่าน บักท่านสามรส ปลูกอยู่ยี่สิบกว่าต้นพี่น้องจะตายไปสามต้น <laughs> นี่สิเป็นจังใดดอก ปลูกข้างต้นก็ใหญ่ใหญ่ดี ข้างต้นก็จังสีแหละเนี่ยใหญ่บ่ทันเขาแล้วเป็นย้อนหยัง โอ้ คอยจับกล้องบ่เป็นมันกาแต่ปึดดด เดี๋ยวจังใดสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ดอกบักท่านมื้อนี้ไปเก็บดอกขจรก่อน ไปเฮ็ดแนวกินให้ลูก แต่เช้าละ สวยละวันนี้ นี่เกิดก็เลี้ยงไก่ไข่อยู่ สิบกว่าตัวบ่พอยี่สิบตัวบ่เลี้ยงแต่มันออก ซ้ำกำปั้นเด็กน้อยนี่ล่ะ ไก่ไข่ เลี้ยงไว้จะกิน มันกำลังใหญ่อีกจักหน่อยก็สิไข่เดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้บ่ทันไข่ดอก อืม อืม อัปเดตให้เบิ่งพ่อ เมื่อกี้เลี้ยงหลายเฮ็ดคอกใหญ่อยู่แล้วนี่เลี้ยงน้อยๆ คอกน้อยๆนั่นก็เป็นไก่เนื้อเลี้ยงไว้แต่พ่อได้มีอยู่กินนำเขาอยู่ ไก่บ้านก็ปล่อยมันข้างนอก ไปทางใดแน่บุ แบตเตอรี่รถเสียพี่น้อง <laughs> แบตเตอรี่รถพ่อใหญ่เสือเสีย เราเฝ้ามาเฮ็ดรถเรา เดี๋ยวเราไปเก็บดอกขจรกันต่อค่ะเดี๋ยวจะได้ไปเฮ็ดกับเขา เนาะ
โอ้โอเคแล้วพี่น้องจ๋า ได้แล้วมันนี่ ดอกขจรเมื่อวานก็ได้หน่อยนึงอยู่ในตู้เย็นว่าติเก็บต้มจืดหรือแกงส้มบูนี่ ข่อยเก็บแล้วตอนข่อยเก็บบ่ได้เปิดหรอกว่างหันข่อยก็ไปซอยพ่อใหญ่เสิร์ชแล้วขับรถไถดึงรถ กระบะ แบตเตอรี่มันบ่ติดเลยเอารถไถไปดึงมัน เลยมาเรามาเก็บดอกขจรบัดนี้สิเข้าบ้านเฮ็ดแนวกินให้ลูกก่อนปกติสิเฮ็ดแนวกินแล้วออกมาเด้ แต่ว่ามื้อนี้ออกมาก่อนเพราะว่ามาดึงรถให้ คุณผัว โอ้ รถผู้ใดเข้ามานวดเส้น ได้แล้วดูสิโอ้หอมหอม มันสิขมบ่ดอกอันนี้เขาว่าให้เอาไอ้เกสรอันนี้มัน เนี่ยเกสรอันนี้ออกมันสิบ่ขมจักจังไดบุนี่เป็นลวกกินน้ำพริกหรือสิดองเฮ็ดจังไดบ่มักดอกเห็นมันงามก็สะออน หอมหอมเด้ วันนี้สิไปแกงส้มหรือต้มจืดดอกขจรบุนี่ เอาพี่น้องเช้านี่ก็ซ้ำนี่ละเนาะจังใดก็กด ติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะ ทุ่งสนธยาขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ